With you there by my side.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aum moto นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะเออก็วันนี้ ผมก็จะพาทุกคนไป ออกงานนะ <laughs> เออวันนี้มีงานถ่ายผมมีงานถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูป อาร์ ซิก นะผมก็เลย ถ่ายคลิปขี่รถเล่นนะฮะวันนี้ หลังจากที่แบบไม่ได้ขี่รถนานแบบ นานมากอ่ะเออแบบสองสามเดือนนะทุกคน เพราะว่าโควิดนะโอ้โหแบบแรงมากช่วงนี้ ก็ไปไหนมาไหนก็ระวังกันด้วยนะครับผมทุกคน แรงแบบ สองหมื่น ตอนนี้ยอดสองหมื่นแล้วอ่ะยอดคนติดเชื้อทุกคนไม่ลดเลยอ่ะ ก็เวลาผมไปถ่ายงานก็ปิดไม้นะครับผม ปิดไม้พกเจลล้างมือนะฮะ ก็รู้จักกันนี่แหละเขาก็เลยจ้างผมไปถ่ายนะเออรู้จักกันนี่แหละ ก็ที่ที่ไปถ่ายก็จะเป็นปตทหนองไผ่นะฮะไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นผมพาทุกคนเคยไปเคยไปยังหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะเออปตทหนองไผ่นะฮะ วันนี้แบบขี่รถชิวๆนะ น้ำมันก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นโอ้โห แทบไม่อยากขี่ไปไหนเลยอ่ะน้ำมันขึ้นอ่ะ สามสิบแล้วทุกคน ถ้าแต่ก่อนนี่ ร้อยนึงนี่ได้สามขีดแล้วนะอันนี้ร้อยนึงได้แค่สองขีดเองอ่ะโอ้โห เกินจริงๆน้ำมันเนี่ย ก็เส้นทางคุ้นเคยฮะ <laughs> รู้สึกว่าเส้นนี้แม่งผมจะถ่ายบ่อยด้วย ถ่ายบ่อยสุดแล้ว เนี่ยมันจะมี มันจะมีหลุมตรงนี้ ก็ช่วงนี้มันโอ้ยรถโอ้เขาโพด พอช่วงนี้ฤดูเกี่ยวข้าวโพดแล้วก็เกี่ยวข้าวนะฮะก็รถ รถสิบล้อรถหกล้อก็จะวิ่งกันเต็มเลยนะครับผมก็ เส้นเพชรบูรณ์ก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะเออ ระวังรถบรรทุกด้วยช่วงนี้วิ่งเยอะจัด เนี่ยแล้วก็ตรงนี้มันจะเหินวับว่ะ เขาค้อก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับผมเออเพราะว่าเขาปิดนะเขาค้อภูทับเบิกปิดหมดเลยอ่ะ เสียดายจังเลย จะไปเที่ยวไหนก็ไม่ไปไม่ได้ไปนะฮะเออ อยากออกรถใหม่ก็ไม่ได้ออกนะ เศรษฐกิจแบบนี้ไม่มีใครกล้าออกรถหรอกเออ มีแต่แย่แต่แย่นะฮะ ขี่รอไป เนี่ยข้างหน้าก็ถึงแล้ว เออเนี่ย นี่นะฮะปตทหนองไผ่ ใจ แกยังไม่มานี่หว่า หรือมาตามหลัง เดี๋ยวเราไปตามรถสี่แยกไฟแดงดีกว่าตอนแรกผมว่าจะตามนี่ไม่ตามหรอก ไปตามสี่แยกไฟแดง ว่าจะไปฝากตังค์ด้วย เออ หรือฝากฝากหรือไม่ฝากดีวะนะด้วย เออ เราก็จะเข้าสู่ตัวเมืองหนองไผ่นะ ตัวเมืองในอำเภอหนองไผ่โอ้ยเชี่ยตกใจบทไปหาเฮ้ย <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นตัวเมืองหนองไผ่นะถ้าใครมา อ่า เส้นสระบุรีลมสักนะผมก็จะผ่านเส้นนี้นะฮะถ้าไปเขาค้อนะเขาค้อภูทับเบิกอ่ะ ก็จะผ่านเส้นนี้นะครับผม เส้นสระบุรีลมสักนี่รู้สึกว่ามันจะผ่านหลายเมืองนะ ทั้งวังชมพู ทั้งตัวเมืองเพชรนะครับผมแต่ตัวเมืองเพชรนี่เขาจะมีทางแยก โอ้ยเอ็กแม็กวะยันเด้าคนละหมัดที่เป็นโคตรไทยจ้า อ๋อฮอ เอามากลับมาเรื่องเรา <laughs> ก็เส้นสระบุรีลมสักนะฮะก็มันสามารถไปทางเมืองเพชรได้นะเออเข้าไปในเมืองเพชรนะฮะแต่ผมแต่ผมก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะฮะเพราะว่ามันเข้าเมืองนะครับผม อืมแต่มันจะมีเส้นเลี่ยงอยู่เส้นเส้นเลี่ยงนี่รถจะไม่ค่อยมีเลยนะครับผมรถจะไม่ค่อยติดไม่ค่อยมีไฟแดงด้วย เออผมแนะนำเลยเส้นเลี่ยงดีกว่านะจ๊ะ เฮ้ยวันนี้ไม่ขายนะโอ้ขายวะ ไอ้นั่นอะอะไรวะสลิมนะ <laughs> วันนี้สลิมขายนะจ๊ะ แต่ผมไม่เป็นสลิมนะจ๊ะไอ้ยะ เอาจริงเหมือนพามาพามาขี่รถเล่นอ่ะเออ ไม่ได้ขี่นานแบบไม่กล้าขี่เร็วเลยอ่ะทุกคน ไม่ได้ขี่นานมันจะแบบรู้สึกว่าเว้ย แม่รถบรรทุกข้าวจะเยอะมากรถบรรทุกจะเยอะมากเลยตรงนั้น เฮ้ยจะจะจะเจอตรงนี้จะไปโดนนะ ฝนจะตกเออขอถ่ายรูปเสร็จก่อน <laughs> ว่าฝนตกมากช่วงนี้ ไอ้เจ้า อาซิจอดอยู่งั้นแสดงว่าพี่เขาด้วยเนี่ย โทษทีพี่วันนี้ผมไปขี่รถเล่นมาว้าวใช่แน่เลยนะว้าว อืม ว้าว เดี๋ยวพี่เขาก็มาแป๊บนึง เราจะถ่ายกันมุมนี้นะฮะ นี่มุมนี้สวย เฮ้ยรถอะไรวะ ในอาซิกแม่งมันหล่อจังวะ โคตรหล่ออาซิกอะโคตรชอบชอบ อันนี้อันนี้จะเป็น กล้องของเรานะจ๊ะ นี่ โอเคเราพี่มา สวัสดีครับ เอาถ่ายรูปรถก่อน พี่พี่จะถ่ายรูปรถก่อนหรือว่า รถ ได้ได้ได้ <laughs> เอาไปตรงนี้พี่ ตรงนี้ รู้สึกว่าพี่จอดรถไกลมากเลยนะ โอเคพี่พอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะอืม โอเคครับทุกคนผมก็ได้ถ่าย R Y Z F โอ้ยทุย Y Z F เออใช่ R ถูก Y Z F R หก นะฮะลิ้นพันฮะอืม อาร์ หก อาร์ หก นั่นแหละเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไปดู นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม <laughs> ก็ถ่ายไม่สวยเลยมากหรอกเออก็พอไปนี้ ก็พอรับงานได้นะเออก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปฝากตังค์นะครับผมเพราะว่า ผมไม่อยากเอาเงินติดตัวไว้นะฮะเดี๋ยวมันหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหนองไผ่อีกครั้งตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะพี่อาร์ซีก็กลับไปแล้วนะผมเพราะว่าแกกลัวฝนนะ เฮ้ยเหี้ยคัดหมดแล้ว อะไรวะ ปะโทคัดหมดโคตรไวอ่ะอะไรวะ แม่งแปลกเลยเฮีย ว้า อะไรวะคัดหมดโคตรไวอ่ะ ใช่ป่าวะ มันก็ไม่หมดไวหรอกแต่ไปเยี่ยมเหมือนหมดไวอ่ะ เออเออเลยอ่ะ ไอ้ตัวเลยเมื่อกี้ที่แบบทุกคนเห็นไหมในคลิปอ่ะเออพอใส่เกียร์เออ เจ๊เจ๊หายอะไรวะเนี่ยรถกู ที่จัดอ่ะ ปื้อปื้อ แต่ใส่ได้เปลี่ยนคันแล้ววะ รถเปลี่ยนคันอีกแล้วโอ้โหปะโถเอ้ย ฝนมาแล้วทุกคนฝนมาแล้ว ทันไหมทันไหมทันไหมผมว่าไม่ทันว่ะ มา เอ บี เอส เกือบทำงาน โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะฮะก็พาไปขี่รถเล่นนะแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นเล็กๆน้อยๆนะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะเออก็ฝากช่อง <laughs> เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมก็โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับโอ้โหไปจอดหน้าร้านเขาเหี้ย
You there by my side. Of you there by my side.